เราจะเป็นผู้ที่มีเรื่องราวให้กองทัพนรกโดยเฉพาะท้าวสุวรรณและท้าวสุวรรณเป็นผู้บันทึกชื่อสกุลทั้งหมดที่เราได้มา ถูกจดเอาไว้หนึ่งตำราไว้ว่าเราเคยมอบปรารถนาดีให้ ตอนกึ่งพุทธกาล และเมื่อเจ้าเสียชีวิตไป หรือและยังอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ หลังจากเสียชีวิตไป เรามีเรื่องของคำว่าอภัยโทษแห่งแดนนรก
ผู้หญิงผู้เดียวถูกเลือก
จากหนักกลายเป็นเบาเช่น ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งมีทั้งหมด3แดนนรกของภูมิของเรา เราให้ได้รับเพียง1แดนนรก
กฎแห่ง
แต่ถ้ามีเพียงหนึ่ง
สั่นสะเทือน
ใจของพวกเจ้าสู้ เราจะตามพวกเจ้าพบหน้า ทั้งภพนี้ เราจะเมตตาเปลี่ยนแปลงให้พวกเจ้าเดินตามรอย
ก้องสถาน
พระธรรมของพระพุทธเจ้า โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตนให้สำรวม ให้มีศีลห้าอยู่เรื่อยๆ
สัจธรรมคือเปลว
ไม่ย้อนกลับไปทำชั่วทำบาปอีก
ไม่มี
ถ้าย้อนกลับทำชั่วทำบาปอีก เจ้ารับผลเอา ถือว่าเรา
ต้องรับผล
ไม่ปลดแอก แต่ถ้าพวกเจ้า รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งนรกอุตส่าห์ ยื่นคำปรารถนาดีอภัยโทษให้แล้ว แต่เจ้าไม่รับ ทางใครทางมัน แต่ถ้ารับ ชื่อถูกจดมันจะเลิกวิบัติ หากตอนเป็นมนุษย์วิบัติจาก100เท่าทวีคูณ จะเหลืออยู่ไม่เกิน 15% ไม่ให้เลยไม่ได้ผิดกฎ จาก100เหลือ 15% เราก็ว่าไม่มากนะ คนทั้งโลกหลายร้อยล้าน แค่ไม่กี่ชื่อหรอกที่เราจะอภัยโทษให้ได้ มันก็ไม่ได้ทำให้เราตกต่ำมากมาย แต่ครานี้พวกเจ้าต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ คิดแล้วกล้ารับกล้ารับกล้าเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอย่าย้อนวงจรก็แล้วกัน ถ้าย้อนวงจรกลับมาเมื่อไหร่ พันธสัญญาของเราจบ เพราะเราถือว่าช่วยแล้ว ไม่เอาเอง
ทูตสื่อกรรม
นะ แต่เราว่าทุกชื่อที่เราพูดเมื่อกี้ไม่น่าจะย้อนกลับมา
ฟ้า นำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์
น่าจะพัฒนาและดีขึ้นเรื่อยๆ เราบอกก่อนเลยนะ
ให้รู้บุญให้รู้บาป
สิ่งสำคัญ อภัยโทษนี้ตอนอยู่นรก
ให้รู
มันน่าก้ลัวมากนะแล้วถ้าอภัยแล้วก็
กรรมของ
เมื่อพวกเจ้าเข้าสู่ด้านหน้าแห่งเราในการตัดสิน สมุดเล่มนี้ที่เป็นเล่มพิเศษ จะวางอยู่ตรงหน้าเรา ให้เราได้รับรู้และเตือนสติเราว่า ชื่อแลสกุลนี้นะ เคยผูกพันพันธสัญญากับเราเอาไว้ว่าเรานั้นกึ่งพุทธกาลยอมอภัยโทษ เราเป็นผู้จำแม่น